สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานมื้อนี้พากิน แกงหน่อไม้ครับผมแกงหน่อไม้ถาดใหญ่ๆเลยนะครับแกงหน่อไม้ใส่อิหยังแหน่ใส่ผัก ใส่เม็ดผักใส่ปลานะครับใส่หมักผักใส่ปลานะครับแล้วก็ ผักปังนะครับมีเห็ดอันเขาเอิ้นเห็ดอิหยังก่อตา อันนี่แหมพี่น้องเห็ดเกิดอยู่อั่นเนี่ยเห็ดที่พ่อปลูกไว้แหมพี่น้องคนตายแล้วเกิดงามคักคือหยังนี่
เห็ดขอนเห็ดขอนเห็ดบดเห็ดบด
เห็ดบดนะครับมีผักขานำมีลูกโดดก็คือบักพริกมื้อนี้สิพาสีกตอนปลาแดกแซ่บๆให้มาครับมา
เอิ้นเห็ดบด เห็ดบด เอิ้นเห็ดคือ
ใส่น้ำปลาร้านี่ครับเอาอยู่นะครับพี่น้องน้ำปลาร้า
ผู้เฒ่าโบราณก็ว่าเห็ดขอนหั่นล่ะมันเกิดเห็ดขอนก็เลยเอิ้นเห็ดขอน
ครูโนตครับ แซ่บ
คนสมัยนี้ก็เลยว่าเห็ดบดซื่อๆ
อืมอันเห็ดขอนเห็ดบดนั่นล่ะติ นี่นะครับพี่น้องพี่น้องอาจสิเห็นอยู่นะครับ มา แซ่บแซ่บ กินถาดใหญ่ๆไปเลยครับ อืม อืม ลูกโดดไหม อื้อฮือ สุดยอด สุดยอดเลยบักพริก หมากผักใส่ อืม พื้นมันบ่เท่าพี่น้องมันเลยเอียงจักหน่อย มันเลยดิ้นจักหน่อย ผักขา อากาศหนาวเย็นแล้ว อยู่บ้านเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันเป็น มันมีอั่นภูแหมพี่น้อง มันเลยค่อนข้างที่สิหนาวแหน่ หนาวกว่าหมู่ปานกว่าหมู่อยู่ อยู่อั่นโนนสังนี่บ่หนาวปานใด สีกตอนปลาแดก คันแกงหน่อไม้มันต้องสีกตอนปลาแดกไปนำ ลูกโดด คัก
คุบแมงวัน ไก่มันบ่ได้เลยแมงวัน
เห็นแล้ว เห็นผักขาดนำพี่น้อง มีใส่ผักขาดนำ สีกตอนปลาแดก คัก โอ้ ลูกโดดสอง
คือเขี้ยวหุ่มๆอยู่ขึ้นหนาวเลย หนาวขึ้น จะคันหยัง
ลมมา ลมมาแล้วเย็นพี่น้อง เป็นเย็นๆ อากาศมันเป็นเย็นๆ บ่แม่นหนาวดอกเย็นเนาะ เย็นคิง ลมมันโตนภู กินแกงหน่อไม้นี่ คันบ่สีกปลาแดกก็กินกับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง เข้ากัน ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ คันบ่มีตำบักหุ่งก็สีกปลาแดก กัดลูกโดดไปนำ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง
มันเสียว่าถือข้างว่ามันเก่าให้จังไหนเนาะ โอ้แม่นโหดหาเนื้อ เสียเสีย เป็น ที่ผิดมันมีผิดทาง ลงว่านมัน โอเคว่านมันปีนทางไว้
หวานดีไหมพี่น้องเนี่ย บ่ขม หวานแซ่บครับ ขออภัย แซ่บคัก สีกตอน ซดน้ำบ่ได้แล้ว เดี๋ยวอิ่มก่อน สุดยอด เพิ่มความ แซ่บเข้าไปอีก
เห็นอยู่อันในท้องเป็ดอยู่สองดอก สามดอก ไปซื้อเขา เห็นแม่มันบ่เอา มันเอาอยู่ใส่แกงเอาอยู่นี่ เก็บมา ไว้แกงก็
ข้าวเหนียวไปไสล่ะ
นอนอยู่ฟังพุ่น ปากตู้เย็น
อืม แซ่บ
เอาอีหล่าคือบ่กินบ่เซาแต่มันแตกมันจั่งใดโลหน่อไม้
โอ้ อืม อืม
โลสูงๆว่าน่ะขูดสูงๆว่าน่ะ มันหัวมันจั่งใด ว่าปีรุ่นมากกิน
จ้ำเอาแต่ปลาแดกก็แซ่บครับ
ในไผบ่มี ห้อยมือแม่หามาไว้เก็บมาไว้ ไว้กินแต่จากเฮียนเจ้าของบ่มีการมีงานสำคัญ กินให้แต่ กินแกง
หน่อไม้แกงแล้วใหม่ๆ ป๊าด สีกปลาแดกเบิดสองตอนสองโต ใครอยู่พี่น้องมันสีกง่ายไหม
ตำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมึงหันตำกล้องมึงล่มทวนแล้ว <laughs> จักหลีกอยู่เนาะ
บ่หลีกล่ะมันแล่นไปบ่ถูกซื่อๆนี่แหละ
มันเฮาบัก ซาเล้ง ลูกแม่ทั้งแดง
ผักคาดนี่มันสิเป็น ซ่าๆลิ้นจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่ามันหั้ง แซ่บนะครับ มันชาลิ้นแต่ว่ามันแซ่บอยู่
ซื้อซาเล้งใส่คือเขาเพียงละนี่เอ้ยแนวมันสำรวจสบายมันไปหน้าป่าใดก็ได้ ใส่ของไปได้
เบ้ย ตอนนี้
ราคา 3,000 กว่าบาท ซื้อใส่รถ ว่าแต่รถนู่นมันก็แล้วแต่มันติดว่างนะ ติดนะ ของขับบ่ทันเป็น
อืม
ว่าให้ขับไปเลยเพียงเลย ติดขึ้นไปหน้า
แซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับผมหากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับเด้อจังใดก็ได้คลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ